สวัสดีครับท่านผู้ชม คลิปต่อไปนี้จะเป็นการวิธีการใส่ใบพัดพญานาคครับจะให้ดูวิธีการถอดแล้วก็วิธีการใส่แล้วก็ใส่ตะแกรงปิดท้ายด้วยครับว่าเขาใส่กันยังไงอาจจะเป็นคลิปที่ดูยากหน่อยเพราะว่า คนที่จะดูแบบนี้เป็นหรือว่าใส่ใส่ใบพัดแบบนี้เป็นก็อาจจะเป็นช่างพอสมควรนะครับก็ขออภัยท่านผู้ชมด้วยเพราะว่าอันนี้ก็เป็นความรู้และเป็นคลิปที่มีประโยชน์จริงๆที่นำเสนอนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ อาจจะมีบางคลิปที่ที่ช่างเล็กปล่อยออกมาแล้วก็อาจจะดูยากหน่อยเพราะว่ามันเป็นงานช่างจริงๆครับ อยากจะให้ชมแล้วก็อยากจะให้ดูวิธีการใส่และการถอดใบพัดของพญานาคดูดน้ำสำหรับบ้านใครมีพญานาคดูดน้ำเวลาฝนตกน้ำท่วม ต้องดูไว้ครับมีประโยชน์มากเลยครับเพราะว่านี่คือบ้านลูกค้าครับฝนตกหนักน้ำท่วมมากพญานาคดูดน้ำไม่ขึ้นเราจึงทำการแก้ไขครับอาจจะมีคลิปเต็มในเร็วๆนี้ให้ดูนะครับแต่วันนี้ให้ดูวิธีการถอดและวิธีการใส่ใบพัดพญานาคก่อนครับไปครับไปชมกันครับ ก่อนชมก็หรือว่าชมเสร็จแล้วก็อย่าลืมครับกดติดตามให้กับทีมงานช่างเล็กด้วยนะครับเพราะว่าจะเป็นกำลังใจที่ดีเยี่ยมเลยครับขอบคุณอีกครั้งครับไปดูกันครับ
ใจพูด เดียวบ่น่าหวานเนาะ ก่อนยากจับไปที่ไหนตอนเอาขึ้นเอาขึ้นยากเนาะ
ง่ายแล้ว
ยาก
แล้วช่องมันหน่อย
อืม อ่าก็ น็อตไปแม่ ที่นั่นอายมากไปนะ ตาดีๆเลยเห็นขอบป่ะ
ก็ฝืดเลย
เดี๋ยวมันบ่ตรงนะ ได้เลย นะ เข้ามันบ่ตรง เข้าไปเรื่อยมากไป ครับ โอ้ยมันคิดมากอยู่ ตัวมันหูมันขาดนะ เห็นมาเปิดผมนะ ดูห้อยใบเดียวไอ้มากกว่ายืนตรงแล้วตัวนี้ นี่เลยเห็นไหม โอ้โอเค โอ้อ่อนแอแห้งทำเลย ลูก
อัน <coughs> ลูกน้องสาว เมื่อวานโทรมามันไห้มันไห้ มันด่าแม่มันสิเตะแม่ มันตีแม่รอบแรกแล้ว เพราะว่าหยังแม่สอนมัน พอพ่อแม่สอนมันปึ๊บพอกับห้องนาบแม่
อืม
เมื่อวานเนี่ยมันโทรมามันไห้แม่ลูกตี
อืม
ลูกว่าครอบครัวสปันลังเคครอบครัวยากจนกูบ่อยากอยู่กัน
อืม
อันนี้เลยบอกว่า ให้มันไปโลดอย่าอย่าไปสนใจมันแล้วก็เอียงก็บ่ต้องให้มันบ่มันสิอยู่ได้บ่
อืม
มันเพิ่งจะเรียนมสามมสี่มันสิเก่งแค่เด็กน้อยซั่นดอก มันมันติดหมู่น่ะ
ไปทั้งบ้านบ้าน บ้านโตบ่
นี่แหละน้องสาวอีสิมาหับมึงวันเสาร์เนี่ย
อืมอืมอืม โอ้ก็มีปัญหาคือกันมันมัน
อืม เรื่องลูกเอาแต่ตามแต่ใจเจ้าของตามแต่ใจเฮาคันแม่ด่าพ่อก็ห้ามจังซี้พ่อก็มาด่าแม่
ไทยไทย
ให้ท้ายลูก วันนี้เมื่อวานก็ได้โทรไปโทรไปบอกพ่อมันว่ามึงอย่ามึงอย่าไปห้ามเวลาลูกแม่มันสั่งสอนลูกมึงอยู่ซื่อๆ
อืม
ถ้ามึงไม่ห้ามลูกยิ่งได้ใจลูกลูกยิ่งเหลิงซั่นดอก
เออ
มึงเลี้ยงลูกมาปานนี้ยังบ่ฮู้จักความซั่น ลูกสิฆ่าแม่มึงเห็นบ่ซั่นดอก
มีหา อืม พูดอย่างนั้นมา อ่ะไปไปไปเป็น
อยู่ทางไหนอะไม่ใช่น็อตอะ
ไหนก่อน
อยู่ทางไหน
อันไหน
น็อต
เออนี่แหละนี่แหละ ใส่แหวนไปนะแหวนมีอันละโตละโตเลย ตัวมันเข้มแข็งเรื่องนะ สายพานเขาติดไปนำเลยบ่
ต้องเปลี่ยนไหมเนี่ย
เออเขาติดเอาไปจากบ้านเขาเป็นนะ
อืม
เอาเบอร์เดิมบ่
อืม
มันเร่งได้บ่มันเร่งได้อยู่นะ
ได้เลย เล่นได้อีกอยู่
เออเออ
มันบ่
หูใหม่บ่ อืม เจ้าหัวน็อตตัวเมียมันสิโผล่มันผีเลย
ตั้งไหนได้บ่
เออแต่ว่าแหวนเอาออกแหวนมาใส่ฟัง ไหนคือ อยู่ไสก็เป็นแม่นบ่
นี่รู้ว่าเขา
อ่า ตัวนี้เป็นตัวไหน ตัวนี้บ่
อืม
เนี่ยกุญแจเอามาขันกุญแจเบอร์สิบเจ็ดนะสองตัว ขันฟังได้ฟังบ่ได้ พลิกโอเค ผมว่าจุลศิลป์เนี่ยประกาศขายเลย
อืมยึดไฟขาย
ไปไปไปปลุกมัน ตัวเร่งตัวนี้มันว่า
อืม
ผมตัวเร่ง น็อตตัวนั้นอยู่ในไหนตัวเบิ่งนั่นได้หัน ก็ว่าอยู่พุ่นบ่
น็อตมันคนเก็บมันไปให้หมดเลย
มันว่าอยู่ในกระป๋องหุ่นเนาะ จะนั่งรถ ไฟแล้วเรือมันขาด ลมสามคนไหวว่า
ไว้ เป็นการซ่อมพญานาคครับ อาการของมันคือ เขาใช้งานตนใบพัดหลุดครับเนื่องจากมีขยะเข้าไปแล้วก็ เขาไปทำไฟต่อไฟตรงมอเตอร์ทำให้มอเตอร์หมุนกลับข้างแล้วก็ทำให้ใบพัดหลุด พญานาคไฟฟ้าพวกนี้ ห้ามหมุนกลับข้างโดยเด็ดขาดนะครับถ้าหมุนกลับข้างก็เท่ากับว่าเราถอดใบพัดโดยอัตโนมัติ จะทำให้เกิดอาการแบบนี้และเช่นนี้ขึ้นมาครับ อันนี้เราทำ ทำบูชใหม่ แล้วก็ ทำเพลาใหม่ แล้วก็ ยึดเพลาภายในท่อนี้ใหม่ ก็อาการหนักพอสมควรครับเนื่องจากว่าต่อไฟกับข้างนั่นเอง ย้ำเน้นย้ำนะครับว่าเวลาต่อไฟ อย่าให้กลับข้างโดยเด็ดขาดนะครับมิฉะนั้นอาจเป็นเช่นนี้ครับ อาจจะ เสียตังค์ซ่อมโดยใช้เหตุครับอันนี้ก็ไม่ได้ถูกๆนะครับท่านผู้ชมก็ซ่อมแพงเหมือนกันครับ เพราะว่าทุกวันนี้ ช่างโดยตรงที่ทำแบบนี้หายากครับ ยกเว้นทีมงานช่างเล็กเรายังพอทำได้เพราะว่าเราเคยทำมาหลายปีครับ